โอเคฮะดูข้อที่สองต่อนะครับข้อที่สองต่อ ข้อที่หนึ่งเฉลยอะไรครับ เฉลยข้ององูอ่านะครับ มาเรียนรู้ด้วยกันนะฮะเรียนรู้ด้วยกันผมก็เรียนรู้วิธีการใช้โปรแกรม พี ดี เอฟ นะฮะข้อหนึ่งใช้งองู ตอบข้ององูโอเคนะ ข้อสองครับ กดตรงไหนก่อนตรงมือตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ มาบอกว่าข้ององูอ้าวเขียนไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรข้อหนึ่งเฉลยงองูนะ โอเคนะครับมีสมาชิกกันเข้ามาแล้วก็ฟังเสียงได้แล้วด้วยนะครับ อ่าฟังเสียงได้ด้วยอ่ามีคนช่วยตอบ ฉบับที่ยี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตราโอเคนะครับนี่มีความคึกคักเข้ามาแล้วนะฮะเริ่มมีข้อสอบ ตามนัดหมายเลยนะฮะบอกว่าวันที่ยี่สิบสามคือวันนี้แหละที่จะเริ่มข้อสอบนะครับ ข้อสอบก็จะมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆ นะฮะเพิ่มความเข้มข้นนะฮะเหมือนสโลแกนเลยนะยิ่งใกล้ยิ่งเข้มข้นนะฮะ ข้อสองครับข้อสองมีคนตอบขอไม่ถูกนะตอบข้ององูนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ แล้วก็จำเพิ่มเติมว่ามีทั้งหมดสิบหกหมวดนะฮะสิบหกหมวดนะครับ ข้อหนึ่งตอบข้ององูนะฮะงองู ต่อไป ต่อไปข้อสอง ข้อสองครับข้อสอง นะครับข้อสอง นะข้อสองถามว่า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะฮะ กล่าวไม่ถูกต้องในข้อสองอ่าลองดูสิครับข้อสอง นะฮะ ในจำนวนข้อสองนะครับ ถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องอ่าขยายนิดนึงนะฮะขยายนิดนึงนะครับ ในข้อสองตารางใหญ่นิดนึงนะฮะโอเคนะครับข้อสอง อ่าพร้อมที่จะเขียนตรงนี้ได้ ข้อสองข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง นะฮะ กล่าวไม่ถูกต้องนะขอใช้ปากกาสีแดงนะฮะ อ่าข้อกอไก่บอกว่ากอไก่บอกว่าตำแหน่งข้าราชการครูนะฮะ อ่าตำแหน่งข้าราชการครูมีสามประเภทถูกไหม นะครับมีสามประเภทนะฮะ ข้อสองนะฮะ ข้อ มีสามประเภทนะฮะถูกแล้วนะกอไก่ขอไข่คอควายนะฮะ เอาปากกาแบบนี้ดีกว่า นะครับ ปากกาแบบนี้นะฮะ โอเคนะ กอไก่นะฮะกอไก่นะครับกอไก่ทำหน้าที่สอนในหน่วยงานการศึกษาขอไข่ นะครับผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาคอควายบุคลากรในการศึกษาอื่นนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นจำให้ได้นะครับ ต่อไป หลักการจัดการศึกษามีสามข้อนะครับอ่าเคยดูไปแล้วนะครับ หลักการจัดการศึกษามีสามข้อจำได้นะ นะครับอยู่ในมาตราแปดนะฮะ มาตราแปดของพรบการศึกษานะครับ ที่เราจำว่าตลอดร่วมต่อตลอดร่วมเนื่อง จำได้นะครับ อ่าอยู่ในมาตราแปดนะฮะ Education for all นะฮะ all for education นะครับข้อที่สองนะครับข้อที่สาม พัฒนาสาระนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าเพราะฉะนั้นจำง่ายๆว่าตลอดร่วมต่อตลอดร่วมเนื่องนะฮะจำไม่ได้นะครับ โอเคในมาตราแปดนะฮะ พัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ในข้อสองเฉลยข้ององูนะงองูนะครับ อันนี้สกสคนะครับ เวลาเราอ่านนี่นะฮะจะอยู่ในพรบสภาครูนะฮะพรบสภาครู นะครับ สกสคเนี่ยมีวัตถุประสงค์อยู่สี่ข้อนะครับจำง่ายๆว่าสี่ส่งเสริมอ่าจำได้นะครับ หลายคนจำได้นะ สี่ส่งเสริมนะครับ โอเคนะครับจำให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราดูแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ย มีความหมายกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะ นะครับข้อสามครับ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะครับ รองผู้อำนวยการ ตรงตามมาตราใดนะจะสอบตำแหน่งรองนะฮะอย่าลืมนะครับช่วยงานกรองงานเสริมงาน จะเป็นท่านรองแล้วนะฮะไม่ได้เป็นพระเอกจะเป็นพระรองนะ นะครับเขาเลื่อนสอบไปมีเวลาอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นนะครับ ตอบข้อไหนครับ กอไก่ใช่ไหม กอไก่ มาตราสามสิบแปดกวงเล็บหนึ่งอันนี้ตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งครูผู้ช่วยนะอ่าครูผู้ช่วยนะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ อ่าสามสิบแปดกไก่นะฮะตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ มาตราสามสิบเก้านี่เรื่องวิทยาฐานะนะฮะวิทยาฐานะ โอเคนะครับเรื่องวิทยาฐานะ อ่า วิทยาฐานะนะครับ แล้วก็ ข้อนี้มีโอกาสถูกก็ขอกับคอนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อสามเฉลยอะไรครับข้อสามเฉลยข้อขอไข่นะครับขอไข่ นะฮะจะสอบตำแหน่งรอง นะฮะตำแหน่งรองผู้อำนวยการนี่นะฮะมาตราสามสิบแปดขอไข่วงเล็บหนึ่ง แต่ถ้าสามสิบแปดขอไข่วงเล็บสองอันนี้ตำแหน่งผอ.โรงเรียนนะผอ.โรงเรียนนะฮะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะผู้อำนวยการสถานศึกษาเพราะฉะนั้นเราจะเป็นตรงนี้ก่อนนะฮะเป็นรองก่อนจำให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนข้อสี่ครับข้อสี่ ข้อใดคือตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่น กอไก่ใช่ไหม ขอไข่ใช่ไหมคอควายใช่ไหมงองูใช่ไหมตอบอะไรครับ ข้อนี้ตอบอะไรลองดูนะครับข้อสาม สมาชิกฟังอยู่ อ่าฟังอยู่ มีไฟล์ข้อสอบไหมคะ ไฟล์ข้อสอบส่งไปที่บ้านนะเดี๋ยวรอส่งวันพรุ่งนี้พร้อมกันนะนะครับส่งสสมาชิกที่สั่งนะฮะนะครับส่งไปที่บ้านกับหนังสือเลยนะครับอยู่ในหนังสือที่จะส่งไปวันพรุ่งนี้ คือหนังสือเนี่ยทุกคนจะได้รับนะฮะที่ที่ลงทะเบียนติวไว้นะครับ แล้วก็ หนังสือส่งพรุ่งนี้น่าจะถึงวันพุธนะน่าจะถึงวันพุธนะครับเดี๋ยวรอรับนะครับใจเย็นๆนะครับ หนังสือรอที่ไปรษณีย์แล้วนะฮะแต่ ยังรองานในหน้าที่นะใจเย็นๆนะครับงานในหน้าที่นะเออไม่ไม่งานในที่ เป็นหลักการจำนะฮะหลักการจำนะครับ ซึ่งมีเนื้อหานี่พอสมควรอ่านเล่มสีเหลืองเล่มเดียวเนี่ยผมว่าเกินห้าสิบคะแนนนะฮะเกินหกสิบคะแนน นะครับสอบผ่านรอบนี้แน่นอนนะครับ ข้อใดคือตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับ บุคลากรทางการศึกษาอื่นนะ ตอบข้อคอควายนะครับศึกษานิเทศนะฮะ เพราะฉะนั้น เนื้อหาในที่ถามตรงนี้ก็คือเราต้องไปอ่านมาตราสามสิบแปดนะฮะ มาตราสามสิบแปดนะฮะ มาตราสามสิบแปดกอไก่ขอไข่คอควายนะครับ อ่ากอไก่ขอไข่คอควายจำให้ได้นะฮะ กอไก่ขอไข่คอควายกอไก่ทำหน้าที่สอนขอไข่หารฐานและหารการคอควายอื่น จำให้ได้นะครับบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะฮะ ตำแหน่งนี้คือมาตราสามสิบแปดคอควายวงเล็บหนึ่งนะตำแหน่งศึกษานิเทศนะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ได้นะครับ โอเคต่อไป ต่อไปเออมีคนตอบข้อสี่คอควายต่อไปข้อห้าครับ ข้อใดไม่ใช่หลักการจัดการศึกษานี่วันสอบวงแบบนี้เลย วันสอบวงแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่เนี่ยวงไว้เลยอะไรไม่ใช่คำนึงถึงคำสำคัญ keyword เนี่ย นะคำสำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นดูนะครับ กอไก่เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชนใช่ไหม ขอไข่สังคมร่วมจัดใช่ไหม ขอควายพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องใช่ไหม อ่าที่เราจำนะฮะตลอดร่วมต่อตลอดร่วมเนื่อง ตลอดร่วมต่อตลอดร่วมเนื่องข้อนี้เฉลยข้ององู โอเคนะครับ อ่าพอถึงตรงนี้ก็จะแชร์ให้กับสมาชิกนะฮะ แชร์ไปที่ไหนดีอ่าไปที่เมลแล้วกันนะฮะ